ดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณ รองประธานสมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทย อยู่ภายใต้ความดูแลรับผิดชอบของสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬาลอนโบว์คนพิการ โดยได้มีการรับรองจากสหพันธ์กีฬาลอนโบว์คนพิการนานาชาติ International Bowl for the Disabled Federation IBD เพื่อรับรองรายการแข่งขัน และการรวมประเทศสร้างระดับอาเซียนให้เกิดขึ้น เพื่อบรรจุกีฬาระดับอาเซียนพาราเกม โดยเป็นการจัดการแข่งขันค้างการแข่งขันเนื่องจากโรคโควิด -19 ระบาด ผ่านมาเป็นเวลา 3 ปี และในการนี้สมาคมกีฬาลอนโบว์คนตาบอดไทย ได้ทำพิธีปิดการแข่งขันและมอบเหรียญรางวัลขึ้น ณ ชั้น 4 MCC Hall The Mall งามวงวานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณนะคะ ก็เป็นรองประธานนะคะ กีฬาลอนโบว์แห่งเอเชียนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดรายการ Thailand Open Para Lawn Bowl International Championship 2023 ซึ่งเราจัดเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จัดใน indoor นะคะ ก็เข้าร่วม 6 ประเทศนะคะ ก็จะมีฮ่องกง สิงคโปร์ อินเดียนะคะ แล้วก็อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศไทยค่ะ
ให้ขอบคุณนิดหนึ่ง
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ องค์กรเองก็สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย แต่จริงๆแล้วก็ยังขาดงบประมาณเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ขอให้สิ่งที่สื่อออกไปประชาสัมพันธ์เนี่ยให้กับผู้ให้การสนับสนุนได้มีความสนใจแล้วก็สนับสนุนกีฬาคนพิการมากขึ้น ก็ที่ดูภาพรวมนะคะ ก็ทนก็มีความประทับใจ แล้วก็อย่างหนึ่งก็กีฬานี้เป็นกีฬา outdoor อยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เราจัด indoor ทุกคนก็จะเย็นสบาย เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ภูมิภาคเราก็อากาศเราก็ไม่ค่อยดีฝนตก การแข่งขันครั้งนี้ก็รู้สึกราบรื่น แต่ติดขัดเล็กๆหน่อยอาจจะเป็นเรื่องอาหาร
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละชาติก็จะเป็นพวกอาหารฮาลาลซะมากกว่า แต่ก็ราบรื่นประสบความสำเร็จแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนที่ให้ความสนใจในมาครั้งนี้ด้วยอะค่ะ ตอนนี้อัปเดตน่าจะไทยแลนด์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอินโดหรือเปล่าไม่แน่ใจอัปเดตเพราะว่ากระทันหัน เพราะว่าผลออกมาก็กระชั้นชิดแล้วก็พิธีปิดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
คาดการณ์ว่าปีหน้าจะจัดขึ้นอีกไหมฮะหรือยังไง
ปีหน้านะคะรับเป็นเจ้าภาพจัดครั้งที่ 4 นะคะ ระดับเอเชียค่ะ
ได้เลย
แต่ว่าที่ไหนอุบไว้ก่อนน่าจะเป็นระยอง หรือไม่ก็เป็นที่ที่เราการท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะคะ
อยากให้เรียนเชิญหน่วยงานที่อยากสนับสนุนในปีหน้า
ค่ะ
มาสนับสนุนในปีนี้ด้วย
ก็ ยังไงนะคะฝากกีฬาลอนโบว์คนพิการของประเทศไทยเราด้วยนะคะซึ่งว่าเรายังขาดงบประมาณในการสนับสนุนในครั้งนี้เพราะเป็นกีฬาน้องใหม่ อยากให้ทุกคนเห็น ความสมรรถภาพนะคะหรือว่านักกีฬาคนพิการเราก็มีความเก่งนะคะสามารถสร้างชื่อเสียงกับประเทศให้เราได้ค่ะถ้าไงก็ฝากให้ผู้ให้การสนับสนุนช่วยติดตามและช่วยให้กำลังใจนักกีฬาคนพิการต่อไปด้วยค่ะ
อยากให้ขอบคุณนักกีฬาที่เข้าร่วม
ก็วันนี้นะคะขอบคุณนักกีฬาขอบคุณฝ่ายเทคนิคนะคะที่เป็นของมาเลเซียและ IBD ทุกท่านนะคะทุกคนเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณนักกีฬาทุกประเทศที่เข้าร่วมขอบคุณฝ่ายเทคนิคจากมาเลเซียและขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านอาจจะเอ่ยไม่หมดนะคะแต่หลักๆก็เป็นที่เดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะแล้วก็โรงแรมริชมอนด์นะคะแล้วก็เป็นพวกมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งให้นักศึกษามามีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ